โอ้ ขาวก็ยังหน่อยแท้ ง่ายไปน้ำสิ พระ งบหลายอยู่เนาะ พระงบหลายอยู่แต่ว่าข้างหน้าบ่ใครเข้ามา ยังอยู่หลายปานใด
โอกาสครับ ขอโอกาสครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์และคณะสงฆ์รายงานยอดพระเณรชีและอุบาสกอุบาสิกาเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดสาขาที่มาลงทะเบียน เก้าสิบห้า วัด สมทบ ยี่สิบแปด รวม วัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วัด พระวัดสาขาลงทะเบียน สองร้อยยี่สิบสาม รูป วัดสมทบ สี่สิบสาม สามเณร สี่รูป รวมพระเณร สองร้อยเจ็ดสิบ รูป แม่ชี สิบเอ็ด สำนัก สี่สิบ ท่าน อุบาสิกา หนึ่งร้อยสี่ คน อุบาสก สิบเก้า คน รวม พระเณร ชี อุบาสก อุบาสิกา สี่ร้อยยี่สิบเก้า รูปคนครับผม
โอ้ วันสามร้อยบ่ได้เป็นสี่ร้อยเนาะ อืมสี่ร้อยก็ยังใครอยู่ มันก็ไปตามกาลเวลา อืม พระสงฆ์เลย มีท่านรูปใด ขัดข้องเรื่องการปฏิบัติธรรม ก็ถามได้ พระสงฆ์ไม่มีทางญาติโยมทางแม่ชีล่ะ บ่มีขัดข้อง ไปหาไล่ไปว่านนิดหน่อยก็ บ่ขัดข้อง แต่อย่างไร อธิบายเรื่องถูกต้องกับถูกใจเนี่ยว่าท่านบ่เข้าใจว่าท่าน ว่าถูกต้องกับถูกใจมันต่างกันจังใด โอ้ ถ้าไม่ละเอียดก็ไม่เข้าใจ ไม่นั่งสมาธิภาวนาละเอียดก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้าใจจริงๆก็คือปัญญา นะ ถ้ามีสมาธิมีปัญญาก็เข้าใจถูกต้องกับถูกใจบาปกับบุญทานกับ บุญ ไปทำบุญทำทาน ไปทำทานถูกใจไปทำบุญถูกต้อง ทำทานทำถูกต้องตามหลักธรรมวินัย นั่น จึงจะเป็นทำบุญ จึงจะเป็นบุญกุศลถ้าไม่ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยก็เป็นบาป ส่วนมากทำอะไรก็เอาตามใจชอบไม่คำนึงถึงถูกต้องถูกใจ นั่นอย่าง จุดธูปจุดเทียนกรวดน้ำนี่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าพระพุทธเจ้า ไม่ให้จุดธูปจุดเทียนไม่ให้บูชาดอกไม้ในศีลข้อมาลา พระพุทธเจ้าให้เอากายเอาวาจาเอาใจ ไปบูชา เอาดอกไม้ไปบูชาดอกไม้ก็ได้บุญแต่คนไม่ได้บุญ พระพุทธเจ้าสอนให้คนทำบุญ เนี่ยแต่คนเราไม่ทำไปทำแต่บาปผลสุดท้ายก็เลยไม่มีสมาธิก็เลยไม่เกิดปัญญา อืมทีนี้ถูกใจ มันเป็นถูกใจเอาตามใจชอบแต่ทำอะไรก็ทำตามใจชอบ ทีนี้ก็มาถูกต้องก็ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยได้กราบ ด้วยกาย ได้กราบถูกต้องตามหลักเบญจางคะ เข่าสอง ศอกสองหน้าผากหนึ่ง เป็นห้าเบญจางคะ เข่ากับศอกให้ติดกัน หน้าผากให้ลงถึงพื้น นั่นถูกต้องกราบด้วยวาจาอิมินาสกาเรนะระลึกในใจ ตังพุทธังธัมมังสังฆังอภิปูชยา มิถ้าคนเดียว กายวาจาก็พูดเป็นถูกต้องแล้วใจ ระลึกถึง ลมหายใจเข้าออก นั่นเรียกว่าไปวัดทำบุญ ถ้าไปวัดเอาสิ่งเอาของไปถวายพระสงฆ์นั่นเรียกว่าถูกใจ เพราะว่าพระลำบากพระมีปัญหาทุกวันเนี่ยเพราะคนเอาสิ่งเอาของไปถวายให้พระ ยุ่งเห็นไหมล่ะตอนเช้าบางแห่งใส่รถไปเข็น ถึงเป็นเรื่องเป็นราวบางแห่งไม่มีญาติโยมติดตามก็ แตงล้อน้อยๆใส่หมาให้หมาลากไป หมามันไปน้ำผาดีเด้ไปบิณฑบาต เลี้ยงอ้วนเลี้ยงพี่แล้วโอ้ หาวิธีตัวมันบ้านหนึ่ง ไปบ้านไปเมืองก็ทำทรมานหมาได้บ้าง ก็ไปเรื่องเป็นเล่ากันอีกนะ เห็นว่านั่นก็ทำในสิ่งที่ถูกใจ แต่ไม่ถูกต้องนี่ไม่ใช่แรงหมา ไปบิณฑบาต ถ้าให้ถูกต้องก็ บิณฑบาตพอฉันแล้วก็รีบกลับวัด นะ ถ้าญาติโยมเห็นหลวงปู่หลวงพ่ออาหารในตบาตเยอะก็นิมนต์หลวงปู่หลวงพ่อกลับวัด นั่นถูกต้อง ถ้านิมนต์หลวงปู่หลวงพ่อ เอาย่ามมาหน่อยเอาบาตรมาอีกหน่อย เอารถเข็นเอาเข่งมาใส่หน่อย นั่น นั่นนะถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง มันมีปัญหา ภาระหะเวปัญจขันธาเป็นภาระอันหนักเลย โดยเฉพาะภาระหะเวปัญจขันธาสังขารร่างกายมันก็หนักไว้ มันก็หนักเต็มที่แล้ว เอาสิ่งเอาของไปเป็นภาระหนักเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีกแต่ผลสุดท้ายก็มารวมอยู่กับเพราะปัญหาเรื่องกายนั่นแหละ สิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างมีกี่อย่าง พูดให้เด็กเมื่อวานคนเด็กก็เยอะ เด็กก็เด็กก็อยากไม่ใช่เด็กน้อยเด็กมหาลัยเด็กปัญญาชนไม่ใช่เป็นเด็กปุถุชนนะ นะควรที่จะรู้แล้ว ควรจะรู้บาปควรรู้บุญแล้ว ระดับมหาลัยแต่คนเราก็ไม่ไม่รู้เลยก็เพราะไม่ทำบุญก็จะรู้บาปได้ยังไง ไม่ดูสวรรค์จะรู้นรกเป็นยังไง ดูสวรรค์นั้นเมื่อกี้เป็นยังไงล่ะสบายไหมถ้าสติดีๆเผลอนิดเดียวไม่ได้นะ แวบวับไปทางอื่นแล้ว นั่น เราก็ถามอยู่ทำไม นั่งสมาธิไม่ได้นานหลวงปู่ทำไมจิตวุ่นวาย นั่น โอ้ทำยังไงจะจึงจะนิ่งดีก็นั่งนานๆจึงจะนิ่งดี นั่งชั่วคราวจะได้อะไร ก็ถามดูตั้งแต่เกิดมานั่งสมาธิกี่นาที เอาตะกร้ามาสองใบมาวางไว้นี่ นั่นตะกร้าใบหนึ่งสำหรับร่างกาย มีอะไรบ้างร่างกายเอามาตุงเอามาแต่งเอามาดัดเอามาแปลงเอามารักษาเอามานุ่งเอามาห่มเอามาเลี้ยง มีกี่ประเภทก็ไม่รู้ทีนี้ใจมีอย่างเดียวใส่ไหมดูไหมแต่งไหมรักษาไหม นะ ใจในตะกร้าของใส่ใจก็ไม่มีอะไรเลย นางเป่าเสียด้วยแต่ไม่ดูกัน นั่น ก็พูดเรื่องจิตเรื่องใจพระพัฒลังจิตตังธรรมชาติใจทุกดวงอยากเกิดมาเป็นมนุษย์อยากพบพุทธศาสนาอยากปฏิบัติธรรม แต่พอมีร่างกายเท่านั้น หลงหลงกายเป็นของกูเป็นของกูเป็นตัวกูเห็นไหมล่ะ ความจริงของพระเจ้าสังขารร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตาย เห็นไหมยิ่งสมัยปัจจุบันในโรคโควิดก็มายิ่งแสดงให้เห็นความเป็นจริงนั่นแหละคำสอนของพระเจ้ามาเตือนคนทั้งโลกมาไม่ใช่เตือนเฉพาะเมืองไทยเมืองพุทธที่ไหนที่ไหนก็เตือนหมดแหละนั่นแหละความเป็นจริงของธาตุสังขารร่างกาย จะห้ามได้ยังไงห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามตาย นี่บางประเทศเขาก็ไม่รักษาเอาเกิดมาเพื่อตายปล่อยให้มันตายไปสิ ไหนๆจะตายอยู่แล้ว ไม่เห็นยุ่ง ตายเยอะแยะกันเป็นเรื่องเป็นราวก็เห็นกันอยู่นั่น ไม่มีแต่ประเทศไทยนี่แหละ กระตือรือร้นกระต่ายตื่นตูม ไม่ทำจิตทำใจก็ไม่เห็นความจริงของพระพุทธเจ้า นั่นเพราะอะไรล่ะเพราะขาดการ ทำสมาธิอย่างเดียว สำคัญอยู่ที่ภาคปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติปริยัติ เป็นสองปริยัติอยู่ ข้างหลัง เน้นภาคปฏิบัติ ถ้าไม่เข้าใจบางคนก็ไม่ได้สูตรไม่เรียนเป็นพระกรรมฐานรู้อะไรนั่น โอ้ คุณแม่ครูบาอาจารย์สอนพระกรรมฐานยิ่งชัดเจนกว่าปริยัติปฏิบัติ แต่ว่าไม่ได้เรียนก็ไม่ได้บวชแล้ว ต้องได้เรียนทุกท่านทุกรูปนั่นแหละจงตั้งใจเรียนพระกรรมฐาน นั่น ไม่นั่นก็ไม่ได้ สบงจีวรไม่ได้บริขารแปดนะ ต้องเรียนพระกรรมฐานเสียก่อน ด้านเรียนพระกรรมฐานจบแล้วจึงเอา จึงสวมผ้าให้ เห็นไหมล่ะแต่ว่าไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนยังไงเจสาโลมานาคาดันตา ตะโจดันตานาคาโลมาเจสา จงตั้งอกตั้งใจเรียนพระกรรมฐาน ให้พิจารณาให้เห็นเป็นไปตามความจริง กลับไปกลับมากลับไปกลับมานั่น เราไปเรียนไหมล่ะเรามานั่งเรามาเรียนดูไหมผมขนเล็บฟันหนังเต็มไปด้วยของไม่สะอาดย่ำแล้วเมื่อกี้นี่ นะจะสะอาดตรงไหนร่ำรวยตรงไหนสวยงามตรงไหน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด เอาไปพิจารณาให้เห็นตามความจริงที่เราสวดไป ไม่ใช่ไปท่องเล่นเฉยๆสอนใน นกแก้วมันก็ท่องได้อยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ไม่เข้าใจไหมคำว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาด หาอะไรไปปรุงไปแต่งไปดัดไปแปลงหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเอามาถลุงแต่ของบูดของเน่า เล็บมือเล็บเดียวสามสีสี่สีศีรษะหัวเดียวสามสีสี่สี นั่นอะไรอะไรก็ไปปรุงไปแต่งไปย่อมไปปลอมไปแปลงเมืองไทยเมืองพุทธทำไมไป เก่งที่สุดนะหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจแย่ จะไปแย่ได้ยังไงมีแต่ปรุงมีแต่แต่งมีแต่ ยุ่ง นั่นเข้าใจไหมคนเราชอบยุ่งนั่นแหละคำของพระพุทธเจ้า ถ้าเรื่องยุ่งยุ่งชอบทำนะพระพุทธเจ้าสอนยุ่งไหมดูลมหายใจเข้าออกของคิดดู เห็นไหมล่ะเอาน้ำโภชนาหารที่ผาพยอม รับไหม รับพอไหมฉันหมดไหม รู้กี่เข่งกี่เข่งเททิ้ง น่าสลดนั่นแหละ ไม่ได้บุญกุศลไม่ได้ซื้อสักบาท ยิ่งเบายิ่งสบายทำไมไม่ดู ทำไมไม่แต่งทำไมไม่รักษามีความสุขไหมเมื่อกี้นี่ นั่นนั่นแหละวิหารธรรมเครื่องอยู่ของผู้ปฏิบัติธรรม วิหารธรรมนะไม่ใช่เอาสลงศาลาไม่ใช่เอาโบสถ์ไม่เอา อะไรอะไรที่เป็นวิหารที่อยู่นะวิหารธรรมนะธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของใจ บ้านช่อง อะไรอะไรที่อยู่อาศัยนะที่เราสวดปฏิสังกายโยนะ ปัจจัยสี่สำหรับสังขารร่างกายนะสำหรับสำหรับจิตใจก็มี อานาปานสติอย่างเดียว รักษาง่ายไหม แต่ทำไมไม่รักษาไม่ดีมันไม่ยุ่ง นั่นไปสรุปลงตรงที่ไหนไปสรุปลงตรงที่คนเราชอบยุ่ง นั่นเอาไปแก้ไขปัญหาตัวนี้อย่าไปดูคนอื่นดูที่หัวใจเรานั่นแหละ ถ้าไปดูคนอื่นมีปัญหาดูที่หัวใจของเราเราชอบยุ่งไหม รู้อยู่แก่ใจปัจจตังรู้จำเพาะตนนั่นสรุปเข้ามาอีก คำของพระเจ้า ปัจจตังรู้จำเพาะตนนะอยู่อย่างนั้นดีชั่ว สบายสุขทุกข์ นะ ก็อยู่ที่จุดนี้แหละ เรายังถามหลายคนอยู่บ้างทำไมถึงทุกข์คนเราทำไมถึงเกิดความทุกข์เราบอกเราปรุงแต่งเราก็ทุกข์นั่นแหละ แต่มีแต่สัญญาเฉยๆเห็นทุกข์แต่ไม่ได้เกิดปัญญาถ้าเกิดปัญญาเห็นความทุกข์แล้วนะ มันก็เบื่อหน่ายสินี่เราแต่ชอบทุกข์เท่าไหร่ก็ยิ่งดิ้นรนกดแกงแสวงหา หาบำรุงให้มันมีความสุขมันจะมีความสุขได้ยังไงสังขารร่างกายเกิดแล้วแก่เจ็บตาย นะ นั่นแหละความเป็นจริงของสังขารร่างกายนั่งนิดหน่อยไม่ได้หลวงปู่นั่งนิดหน่อยก็นั่งนานๆสิมันเจ็บมันปวดอะไรจะเจ็บปวดตรงไหนเวลาไม่มีใจเขาเผาทิ้งอยู่นั่น โดยใจไม่มีอะไรถ้าไม่ไปบอกว่าเจ็บปวดตรงโน้นเจ็บปวดตรงนี้เจ็บใจเออบาปด้วยกิเลสก็ไม่รู้ว่า นั่นแหละตัวเจ็บไม่ได้ว่า ตีความหมายให้ออกผู้เก็บไม่ได้ว่าผู้ว่าไม่ได้เก็บ นั่งไม่ได้ดิอยากจะเห็นอยากจะพ้นก็ นั่นคำของพระเจ้าคนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม ผู้ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าสอนให้ผู้ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์อยากรู้ไหมล่ะว่าเราพ้นทุกข์ไหมเราก็ต้องนั่งดูสิ พ้นได้ไหม นั่นถ้าพ้นก็พ้นได้รู้อยู่แก่ใจเอานั่งไม่พ้นก็ไม่พ้น มันติดไปติดตรงไหนทำไมไปไม่พ้น ไปติดเจ็บปวดเอาแข้งขามันเจ็บปวดปวดยังไง ถ้าไม่มีใจนั่น ใจไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดใจบาปไปด้วยกิเลสก็ว่าเจ็บปวดนู่นเจ็บตัวนี้เจ็บตรงนู่นเจ็บตรงนี้อยู่นั่น เอาเจ็บมันเจ็บลงไป นั่นวางตายใส่มันก็ไม่เจ็บแล้ว มันไปติดอยู่ที่กลัวตายกลัวนั่นกลัวนี่กลัวนู่นกลัวนี่ มันไม่มีอะไรอย่างนั้นพวก อยู่ในป่าดงลึกๆโอ้ยกลัวผีไม่มีเพื่อน มันยังไม่เท่าไหร่หรอกถ้ามีหมู่มีพวกมีงานใหญ่ๆอย่างนี้ เรามาฝึกฝนอบรมพอรู้แนวทาง ถ้ารู้แนวทางแล้ว โดยเฉพาะ แต่ก่อนก็เข้าป่าเข้าดงได้นะในทุกวันนี้ก็น่าเห็นใจ พระเณรอยู่เหมือนกันนั่นแหละ อย่าเข้าที่ลึกๆกันดารหน่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวช้างจะเหยียบพระตาย นั่นไม่ให้เข้าไป เห็นไหมล่ะ แต่ก่อนแล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีจิตใจกล้าหาญอยากไปที่ไหนตามอัธยาศัย นั่น เดี๋ยวนี้ห้ามแล้วดีไม่ดีก็วัดใหญ่ๆในป่าในดงยังไล่หนีอยู่หรือว่าจังไดล่ะ มันหาที่ปฏิบัติยากจึงเหี่ยนเข้าไปสั้นเข้าไปสั้นเข้าไปหลักคำสอนของพระเจ้าคำว่าห้าพันปีมันก็เป็นอย่างนี้ หลักศาสนาไม่สั้น แต่ว่าผู้ปฏิบัติเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างสั้นเข้าไปสั้นเข้าไป ไปไปไปมามาก็หมดทันที ถ้าหมดแล้วอยู่ท่ามกลางแห่งช่วงระยะพระพุทธศาสนาไม่มีผู้ปฏิบัติเราทำยังไง นั่นเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นให้รีบเร่ง ยังมีผู้ปฏิบัติพอได้แนวทาง ได้เป็นอุทาหรณ์ปฏิสอนจิตสอนใจ เร่งเข้าไปเร่งเข้าไปเร่งภาคปฏิบัติ <coughs> สือภาษาว่ากภูมิ ปฏิบัติเร่งวันนี้ตายวันนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ตายวันนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ ถ้าพุทธภูมิโอ้ต้องเกิดภพไหนชาติใดก็เอาหมู่เอาพวกสอนหมู่สอนพวกเอาญาติเอาโยมเอา พระเอาสงฆ์เอานู่นเอานี่สอนไปอยู่เรื่อยเรื่อยไม่สิ้นสุดง่ายเลย อยากสิ้นสุดง่ายคนนั้นแหละคำว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดี ก็เร่งปฏิบัตินั่นเร่งปฏิบัติเอา มันตายทั้งหัวมัน เน้นหนักสอนตนได้แล้วจึงสอนผู้อื่นนั่น คำของพระพุทธเจ้าให้พยายามเรามีโอกาสดีนี่ก็ได้ไปไปสอง สองวันเลยหมดไปสองวัน วันนี้ มันจะเป็นที่ เมยวดี พรุ่งนี้เป็นวาปี มะรืนนี้เป็นผาน้ำย้อย วัน ต่อไปอีกจะเป็น สี่แยก จะเป็นวันสุดท้ายก็ไม่นานแล้ว หมดไปหมดไปกินไปเห็นว่าวันนี้จะไปออกจากเมยวดีแล้วก็จะได้ไป สัมมาคารวะ ทางหลวงปู่ประสานที่นี่ยโสธร ออกตนญาติโยมก็ไปบ้างแล้ว ในญาติโยมไปก่อนก็ไปอะไรไปบอกทางโน้นอย่าให้ทำเอาหอมอาหารแต่ลำบากออกตนญาติโยมทางโน้น เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่ผู้ปฏิบัติธรรม เห็นเขาห่อโน่นห่อนี่ดีไม่ดีบางคนก็จะไปลอยเอาดิล่ะผู้ว่าไปถือศีลนะโอ้ของหลายแต่เอาไปก็น่าผมว่า น่า มันไปเป็นภาระของทาง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาทางโน่นเอง อย่างปีที่แล้ว มีสิ่งมีของมีนู่นมีนี่ให้ท่านยาก ไม่ดี มันว่าปีก็มาขอรับไปเป็นภาระอีก แต่ก็ทางโน้นปกติก็ มีรถมารับอยู่ รถเห็นว่าหลวงปู่ไอ้มีคนโทรมาว่าหลวงปู่เอียนสุรินทร์ก็เห็นว่ามรณภาพ ก็ได้บอกทางโยมไปบอกว่าโอ้ยยังไม่ได้ มีติดธุระอยู่ถ้ายังไงยังไงก็จัดพิธีไว้เลยตามประเพณีที่ทางโน้นทำยังไงยังไงประเพณีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ เขาเหี่ยวเขาอะไรไว้ได้เวลาแต่ก่อนยังเจ็ดเดือนหมู่เดือนพวก ไปสัมมาคารวะอย่างไรเท่านั้น ไปตอนไหนก็ท่านก็ไม่กลับขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น ในฐานะพวกเราได้มา ประพฤติปฏิบัติก็ไม่มีปัญหาอะไร นั่นก็อยู่ด้วยการปฏิบัติไปตามหน้าที่ของพวกเราตามกำลังสติปัญญาศรัทธาของเพียรแต่ละท่านแต่ละรูป ก็จะย้ำกันอยู่ทุกวันนี้ก็ให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมจึงไม่มีปัญหา คิดไม่ดีทำไม่ดีปฏิบัติไม่ดีตามนอกหลักศีลธรรม ที่เคยเคยผ่านมานี่โอ้ บางปีสมัยก่อนพระไปโดดสะพานตรงนี้ งูกัดถึงมรณภาพมีเลย นี่ยังพวกเราก็ปลอดภัยดีให้พยายามเน้นหนักด้วยอำนาจของกุศล พระเจ้าพระสงฆ์ออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมา รวมกันแสดงออกซึ่งความปรองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศล บุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลคุณคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาพระเจ้าพระสงฆ์องค์ตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงประกันตั้งอกตั้งใจอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด